การทำคอนเทนต์ในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะทำงานคนเดียวหรือว่ามีทีมงาน อุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายเนี่ยโดยเฉพาะคอนเทนต์ในสไตล์แบบ vlog เนี่ยจะต้องมีขนาดที่เล็กพกพาง่าย และก็ไม่สร้างภาระ ผมกำลังพูดถึงกล้องตัวใหม่จากทาง Canon ก็คือ Canon PowerShot V10 หรือเรียกสั้นๆว่า V10 ละกัน Canon PowerShot V10 นะครับถือว่าเป็นกล้องตัวที่ 2 หรือว่าตัวที่ 3 ได้สบายๆ เพราะว่าเป็นกล้องที่มีเลนส์มุมกว้างถึง 19 มิลลิเมตรถ้าเกิดว่าถ่ายภาพนิ่งเนี่ยก็จะได้ถึง 18 มิลลิเมตรเป็น Clean HDMI สามารถทำ live stream หรือทำเป็นเว็บแคมได้ในตัวด้วย เดี๋ยววันนี้มาดูภาพรวมทั้งหมดของ Canon PowerShot V10 กันครับ มาดูดีไซน์กันก่อนนะครับ Canon PowerShot V10 เนี่ยมี 2 สีนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ ก็คือจะมีคลิปด้านบนเป็นสีเงิน หรือเป็นสีดำล้วนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแบบดำ two-tone นะครับ เรียกว่าดำ two-tone ทั้ง 2 สีเนี่ยราคาเท่ากัน แล้วก็สเปคทุกอย่างเท่ากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างใช้ตัวสีเงินละกัน เนื่องจากว่าผมชอบตัวนี้มาก สีสวยมาก ดีไซน์การออกแบบนะครับ เป็นกล้อง compact แบบแนวตั้งนะครับ จอพับขึ้น เหมาะกับการเซลฟี่มากที่สุดนะครับ ตัว body นะครับเป็นแบบพลาสติกทำให้น้ำหนักที่เบามาก เหมือนมีสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งเลยนะครับ วิธีการจับถือก็จะถือแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Record ด้านหน้า Canon PowerShot V10 นะครับ ไมโครโฟนเนี่ยจะอยู่ด้านบนก็คือ 2 อันนี้ ไมโครโฟนเนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับ เป็นแบบ Omnidirectional เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ฟังกันด้วย แล้วก็มีลำโพงอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวสีเงินเนี่ยจะพิเศษครับ ตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเงิน แล้วก็เป็นสกรีน Canon นะครับ ส่วนตัวสีดำเนี่ยจะเป็นสลับกันนะครับ สีดำแล้วก็เป็น Canon สีขาวแบบนี้สวยงามทั้งคู่ครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะการถือแบบนี้ จะไม่มีปุ่ม Record ด้านหลังนะครับ มีปุ่ม Record ด้านหน้าเพียงตัวเดียวอันใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีอีกครั้งคือตัว Record ที่อยู่ตรง touch screen ด้านหน้า สามารถ touch screen ได้เหมือนตัวรุ่นพี่ๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีปุ่มเล็กๆนะครับ เอาไว้แบบสัมผัสว่าตัว control จะอยู่ด้านนี้ แล้วก็ ใช้สัมผัสเอา control เอาว่าซ้ายขวาเป็นอะไรนะครับ มีปุ่ม power นะครับ แล้วก็มีปุ่ม play ปุ่มเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชัน เราสามารถ custom ปุ่มนี้ได้นะครับ มีเมนูแล้วก็ dial แบบนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ การเปิดเนี่ยเปิดเร็วมากนะครับ เปิดเร็วมาก แล้วก็ สามารถ touch screen ได้ในตัวเหมือนรุ่นพี่ๆเลยนะครับ ตอบสนองเร็วมากนะครับ เหมือนรุ่นพี่ๆ เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยคนที่คุ้นเคยกับ Canon อยู่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าปรับตัวง่ายมากนะครับ ตัวจอนะครับเป็นแบบพับขึ้นนะครับ มีขนาด 2 นิ้ว เป็นแบบ Full Touch Screen มาพร้อมกับขาตั้งนะครับ ต้องพับจอขึ้นมาก่อน แล้วก็กางขาตั้งมานี้สามารถวางบนโต๊ะเวลากินข้าว หรือว่าอ่านหนังสือแบบนี้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งเราอยากจะถ่ายมุมกด แล้วก็กางขามาเป็นด้านหน้า แล้วก็กดมุมกดแบบนี้นะครับ เวลา ใช้งานเนี่ยก็เลือกรูปแบบการกางขาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ขาเนี่ยอาจจะต้องมีระดับของมันนะครับ ถ้าเกิดทำเป็นแนวตั้งมากเนี่ยอาจจะไม่สมดุลเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องมีเงยมานิดนึง หรือว่า มีระดับที่สูงขึ้นทำให้เรารับหน้าเราได้สบายขึ้นนะครับ การจับถือเนี่ยจำลองมาจากการจับถือแบบสมาร์ทโฟนเลยนะครับ เวลาเราพลิกจอแนวตั้งเนี่ยโอ้จะยิ่งเหมือนดูเผินๆดูไกลๆเหมือนเราถือสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะถือด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถ จับถือได้แบบค่อนข้างถนัดนะครับ แต่ว่านิดนึงคนที่มือใหม่นะครับอาจจะสัมผัสไปโดน record อยู่บ่อยๆ อันนี้ก็อาจจะต้องระวังหรือว่าฝึกถือนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็นิ้วชี้นะครับในการควบคุมปุ่ม record นะครับมือซ้ายมือขวาเราสามารถ ใช้งานได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่ถนัดซ้ายถนัดขวาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับถ้าเกิดว่าหันมาเซลฟี่แบบนี้ก็แน่นอนเป็นนิ้วโป้งในการกด record ทั้งมือซ้ายมือขวาการจับถือเนี่ยค่อนข้างสะดวกนะครับถือผมใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์ละ จับถือเนี่ยค่อนข้างชินละนะครับชินละจะเตรียม record ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดปิดเนี่ยเร็วมากนะครับ เปิดปิดเร็วมาก เคยจับเวลาครับไม่ถึง 1 วินาที นะครับ หรือวิกว่าวิกว่าเราก็สามารถเปิดแล้วก็อัดได้เลย ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้เราก็กด record ตรงนี้ได้เลยนะครับ นะง่ายมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราพร้อมเซลฟี่แบบนี้นะครับ เราเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องคือปุ่มนี้นะ พอเปิดปุ๊บจึ๊บ record ได้เลย โอ้ อันนี้คือเรียกว่าทำให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ มีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญเนี่ยก็สามารถกด record ได้ทันทีนะครับ อันนี้คือชอบมากๆ มาดูพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆครับ ด้านนี้นะครับ ก็คือมี พอร์ตไมโครโฟนนะครับ ซึ่งเป็น 3.5 คนที่ต้องการใช้ wireless ก็ต่อได้ หรือว่าคนที่มีสายไมค์ลาเลียก็สามารถต่อได้นะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็น Micro HDMI เอาไว้ทำ live stream นะครับ หรือว่าเอาไว้ ต่อ HDMI output ไปให้ดูต่างๆนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็น USB Type C นะครับ มีด้านเดียวนะครับ USB Type C อันนี้ก็คือถือว่าให้มาโอเคเลยนะครับสำหรับ charger ชาร์จ power bank หรือว่า fast charge ในชุดที่ทาง Canon แถมสายมาให้ก็ถือว่าสะดวกมากนะครับ ในการชาร์จของ Canon PowerShot V10 นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 50 นาที หรือว่าเกือบๆ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ชาร์จไฟปกติ หรือว่าถ้าเกิดว่าคนที่เดินทางนะครับ เราสามารถเอามาชาร์จในพอร์ต USB Type C ใส่กระเป๋า แล้วก็ชาร์จใน power bank เดินทางไปได้เลย มันก็จะ recharge เข้าไปในตัว ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับ คนที่เดินทางบ่อยๆเนี่ยน่าจะชอบเลยทีเดียวสำหรับคนที่กังวลนะครับว่าซื้อ Canon PowerShot V10 ไปแล้วเนี่ยถ้าแบตเสื่อมทำไง เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ built-in นะครับ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าทาง Canon เนี่ยก็เปิดบริการสามารถไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ ตัวรุ่นเนี่ยก็คือเป็นรุ่น NB13L นะครับ สามารถไปใช้บริการเปลี่ยนได้นะครับ มาดูสเปคของ Canon PowerShot V10 ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือสามารถถ่าย 4K 25 30p ได้นะครับ รวมไปถึง Full HD 25 50 นะครับ ก็อยู่ที่ระบบที่เราตั้งจะเป็น PAL หรือ NTSC นะครับสำหรับคนที่จะใช้งานโพสต์โซเชียลมีเดียก็แนะนำว่าเป็น Full HD นะครับ ก็เป็นไฟล์เบาๆ สบายๆนะครับ แต่คนที่ซีเรียสหน่อยอยากได้ไฟล์ 4K ก็สามารถถ่ายได้เช่นกันครับไฟล์ 4K เนี่ยถ่ายได้ประมาณ 55 นาทีนะครับ แล้วก็ Full HD เนี่ยถ่ายได้ประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้ทั้งวันนะครับ คนที่ถ่าย 4K ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่างผมลอง test แล้วว่าอยู่ได้ถึงประมาณ 50 นาทีนะครับ ก็แบตหมดแล้วก็ตัวเครื่องเริ่มมีความร้อน ก็คือมีสัญญาณ heat ขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้นคนที่ถ่าย 4K นะครับ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องความร้อนด้วย แต่ผมแนะนำเนี่ยถ่ายแค่ Full HD ก็เพียงพอแล้วนะครับ
ตัว Canon PowerShot ตัวนี้ครับก็สามารถถ่าย 4K ได้ด้วย แต่ว่าเป็น 4K 25p นะครับ แต่ว่าคนทั่วๆไปคิดว่าไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น ใช้ง่ายๆนะครับ ใช้เป็น Full HD 1080 จะ 50 เฟรม หรือว่า 60 เฟรมก็ได้ หรือว่าจะเล็กลงอีกเป็น 25 เฟรมก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นไฟล์จาก 4K ในคลิปนี้ก็จะ downscale ลงเหลือ 1080 นะครับ ความคมชัดอาจจะมีขึ้นมากว่า 1080 นิดหน่อยนะครับ แต่ก็จะหนักขึ้น นะครับ จะมีไฟล์ที่หนักขึ้น แล้วก็กินพลังงานกินแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง 4K ก็ได้ แต่ว่ามีเผื่อไว้ใช้ในงานที่อยากจะ 4K นะครับ
ตัว V10 นะครับให้มา 13.1 เมกะพิกเซล เป็น CMOS sensor DIGIC X และที่โดดเด่นก็คือเลนส์ Ultra Wide เทียบเท่ากับ Full Frame คือ 19 มิลลิเมตรอย่างที่กล่าวไปนะครับ ถ้าเกิดถ่ายภาพนิ่งเนี่ยจะได้ 18 มิลลิเมตรตัววิดีโอมีกันสั่นนะครับ เป็น Digital IS จะปิดก็ได้จะ On หรือว่าจะเป็น Enhance ก็ได้ แต่ภาพจะมีการ crop ขึ้นไปตามลำดับนะครับ มี ND filter แล้วก็สามารถทำเป็นแบบอัตโนมัติได้ด้วย ไมค์เนี่ยเป็นแบบ Omnidirectional สามารถรับเสียงได้รอบทิศทางเลย Memory ตัว V10 นะครับจะเป็น Micro SD card นะครับ เนื่องจากว่าเป็นกล้องตัวเล็กก็ย่อ Memory card เล็กลงนะครับ เป็นแบบ Micro SD card นั่นเอง ตัวน้ำหนักเบามากครับ 211 กรัมเท่านั้น เวลาจับถือเนี่ยเรียกว่าไม่มีเมื่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อยเนี่ยคงต้องแบบยกสูงมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้อง vlog ละกันที่สามารถถือได้ไม่มีเมื่อย มาดูฟังก์ชันที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Canon PowerShot V10 กันนะครับ อันแรกเลยก็คือ Lens Ultra Wide ครับ ที่ตัวหน้าเลนส์เนี่ยจะเขียนว่า 6.6 มิลลิเมตรนะครับ ให้ f 2.8 เลนส์ระยะ 6.6 มิลลิเมตรนะครับ จะเทียบเท่ากับ Full Frame ก็คือระยะของ 19 มิลลิเมตร เวลาเราเดินถ่าย vlog นะครับ จะได้ที่ระยะ 19 มิลก็ถือว่ากว้างนะครับ กว้างมาก แต่ว่าถ่ายภาพนิ่งเนี่ยจะได้ที่ 18 มิลลิเมตรเลย ก็ถือว่ากว้างขึ้นมานิดนึง
ตอนนี้ถือ 1 แขนนะครับ แล้วก็เป็นถ่ายด้วยวิดีโอนะโหมด auto 1แขนแบบที่ผมถือตอนนี้ระยะคือในสเปคคือประมาณ 19 มิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปรับภาพนิ่งเนี่ยก็จะได้ระยะที่ 18 มิลลิเมตร ตรงนี้ก็ อยู่ที่การเลือกใช้นะครับจริงๆว่าแนะนำว่าเอาไว้ถ่ายวิดีโอสนุกกว่าครับ
Digital IS นะครับตัว Canon PowerShot เนี่ยให้มาแบบ off นะครับแบบ on แล้วก็ enhance ทั้ง 3 แบบเนี่ยระยะมุมก็จะแตกต่างกันครับอยู่ที่เราเลือกปรับว่าเราจะใช้กันสั่นแบบไหน ถ้าเกิดว่าเราปิด off เนี่ยจะได้มุมที่กว้างที่สุดนะครับแต่ว่าก็จะไม่มีกันสั่นครับเหมาะสำหรับตั้งอยู่บนขาตั้ง หรือว่าตั้งอยู่บนโต๊ะนิ่งๆ เราจะได้ภาพ ultra wide แบบแท้ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปิด on ก็จะมีความดึงภาพเข้ามาเปิด enhance ก็จะมีความดึงภาพเข้าไปอีก แต่ว่าก็จะค่อยๆเพิ่ม step การกันสั่นไปเรื่อยๆ ในระบบ Auto Focus นะครับให้แบบ Face Tracking มาแค่ 2 แบบนะครับถือว่าเป็นแบบที่จำเป็นและก็เพียงพอสำหรับกล้องประเภทนี้นะครับก็คือตัว Face Tracking AF กับตัว Specify Frame AF นะครับสองแบบนี้เนี่ยก็คือใช้จับหน้านะครับแล้วก็เดินถ่ายถือทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการถ่าย วัตถุใดที่ไม่ได้เป็นหน้าคนเนี่ยเราก็สามารถปรับมาเป็น Specify Frame AF คือเป็น Area นะครับแล้วก็มือจิ้มจิ้มจิ้มไป ถือว่าระบบโฟกัสเนี่ยมีแค่ 2 แบบก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผม happy เลยนะครับก็คือเรื่องของไมโครโฟนครับตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าไมโครโฟนจะดีเด่นอะไรนะครับแต่ว่าพอไปลองใช้สักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยรู้เลยว่าเอ้ยเสียงที่ได้เนี่ยมัน รับเสียงได้ดีมากครับตัวไมโครโฟนเนี่ยมี2นะครับมี2ไมโครโฟนครับเป็นสเตอริโอแล้วก็มีลำโพงตรงกลางไมโครโฟนเนี่ยเป็นแบบ omnidirectional นะครับก็คือไม่ว่าจะอยู่ทิศทางไหนเนี่ยเสียงก็จะเข้านะครับตัวผมเองเนี่ยก็จะปรับเป็น auto นะครับไม่ได้ปรับเป็น manual อะไรเนื่องจากว่า auto นี่แหละมันพอดีสุดแล้วในการใช้งานทั่วๆไป แล้วก็มือใหม่อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปยุ่นวาย manual เลยนะครับยกเว้นว่าเราใช้ wireless microphone นะครับเสียบหรือว่าเป็นสายลาวเลียเสียบเนี่ยถ้าเกิดว่ามีพอร์ตไมค์ต่อเข้าไปเนี่ยจะต้องปรับเป็น manual ในการควบคุมเสียงครับแต่เกิดว่าใช้ไมค์จาก ตัว built-in ของ V10 เลยเนี่ย สะดวกสุดแล้วก็ได้เสียงที่พอใจที่สุดแล้ว
ตัวไมโครโฟนเนี่ยจะอยู่ด้านบนครับ แล้วก็ตัวลำโพงมีหนึ่งลำโพงอยู่ตรงกลางข้างๆกับลำโพงนั่นเองครับ เวลาพูดคุยเสียงจะได้ยินทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดหันออกไปอย่างนี้ เสียงมันก็เข้าเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยนะครับ เวลาเราอยู่ทิศทางไหนเสียงมันก็เข้าเป็น ปกติทุกที่ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่มีแบบว่าหน้าหลังเสียงเข้าหน้าเข้าหลังอย่างเดียว ยังไม่มีแบบนั้นนะครับอยู่ที่เงียบๆแบบนี้เนี่ยเสียงเราจะ direct มากนะครับสังเกตว่าคมชัดเหมือนติด wireless เลย จริงๆไม่ได้ติดนะครับ <laughs> หนึ่งแขนเนี่ยยังไงก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าระยะมากกว่า 1 แขนแน่นอนเสียงมันก็จะน้อยลง ตรงนี้ก็อยู่ที่การใช้งานอีกด้วยนะครับว่า ระยะเสียงที่เราต้องการอยู่ใกล้หรือไกลขนาดไหนนะครับ
กล้องไซส์ compact แบบนี้นะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยก็จะไม่มี ND filter มาให้ประโยชน์ของ ND filter นะครับ ก็ช่วยลดแสงเหมือนใส่แว่นกันแดดให้กล้องให้ตานะครับ ก็ อยู่กลางแจ้งเนี่ยจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกัน อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับก็คือ Smooth Skin Movie ก็คือปรับแต่งหน้าเนียนนะครับ ตัวปรับแต่งหน้าเนียนเนี่ย มีถึง 5 ระดับนะครับ แต่ว่าแต่ละระดับเนี่ยความพึงพอใจคนไม่เท่ากันนะถ้าเกิดว่าคนแบบปกติหน่อยเนี่ยก็อาจจะเบอร์ 1 เบอร์ 2 มาแล้วนะครับ แต่ว่าให้แนะนำเลยก็คือเบอร์ 2 กับเบอร์ 3 เนี่ยพอแล้วนะครับ ไม่ต้องรูดไปถึง 5 มันจะดูภาพฟุ้งฟิ้งหลอกไปหน่อยนะครับ เอาแค่2นะครับ แต่เรื่องของ กันสั่นเนี่ยจะถูกตัดไป เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกนะครับ ถ้าเกิดอยากหน้าเนียนก็ต้องถือนิ่งๆ หรือว่าตั้งบนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องเดินอะไร อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ให้ติดตัวมากับ Canon PowerShot V10 เลยก็คือ Color Filter นะครับ มีทั้งหมด 14 แบบครับ จริงๆแล้วเนี่ย 14 แบบนี้ดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ว่าทาง Canon แบ่งง่ายๆนะครับ แบ่งง่ายๆ คือเป็นโหมดแบบ outdoor นะครับ เป็นแบบ urban scene เป็นแบบถ่ายอาหารนะครับ เป็นแบบ indoor หรือแม้กระทั่งเป็นแบบ bright night cityscape นะครับ ซึ่ง 14 แบบเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ถ่ายรวบมาให้หมดนะครับ แต่ว่าก็พยายาม อยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ปรับรูปแบบต่างๆ ก็จะได้ภาพแบบที่เห็นนี้เลยนะครับ ชอบแบบไหนก็ลองปรับแบบนั้น นอกจาก Color Filter นะครับ ก็ยังมี Color Tone นะครับ เป็นแบบชิปสีนะครับ มีทั้งแบบ Blue Amber หรือว่า Magenta Green เพื่อแก้โทนสีภาพนะครับ ไม่ได้แบบว่าให้ปรับไปหมดนะครับ มันใช้การแก้ภาพ สีเพี้ยนเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็ให้มานะครับ ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ย ก็ปรับเป็น Auto White Balance แล้วก็ใช้โหมดธรรมชาติได้เลยเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ปรับ Color Tone เป็นแบบ Blue ซ้ายสุดเลยนะครับ ก็จะมีความอมฟ้าๆ blue ๆหน่อย ตัวนี้จะอยู่คู่ตรงข้ามกับ Amber นะครับ เดี๋ยวมาลองปรับสภาพ Amber ไปทาง Amber บ้างครับ แต่ว่าตอนนี้เป็น blue มันก็จะเป็นแบบ blue หน่อย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเควินที่เราตั้งด้วยนะ เราตอนนี้ตั้งเป็น auto อยู่ เพราะฉะนั้นภาพมันก็จะเป็น blue แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดู Amber ครับ ตอนนี้ปรับเป็นแบบ Amber ขวาสุดเลยครับ คืออยู่คู่ตรงข้ามกับตัว blue นะครับ ก็จะมีความอมแดงๆเหลืองๆหน่อยนะครับ ก็เป็นการแก้สีนิดๆหน่อยๆนะครับ แก้ ค่าความเพี้ยนของสีครับ นอกจากจะปรับ blue กับ Amber แล้วนะครับ ยังมีอีก1 step เข้าไปก็จะเป็นคู่ตรงข้ามกันคือสี Magenta กับ Green ตอนนี้คือเลือก Magenta ซ้ายสุดเลยนะครับ มันจะมีออกมีความม่วงแดงๆหน่อยนะชมพูชมพูหน่อย แต่ว่ามันจะเป็นแก้สีมันไปทั้งภาพนะครับ มันไม่ได้แบบแก้แค่หน้าอะไรก็ลองเลือกใช้ดู ครับคู่ตรงข้าม Magenta ก็คือ Green ครับ สังเกตว่าทั้งหมดก็จะเป็นเขียวๆนะครับ ต้นไม้เขียวอยู่แล้วก็จะเขียวสดขึ้นมาอีกนะฮะอันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ไม่จำเป็นต้องปรับ ตัว color tone นะครับ ก็เอาไว้แก้สีนิดๆหน่อยๆตามที่เรา ชอบนะครับ ตามที่เรา คิดว่าเหมาะสม ก็ถ้าใช้โดยทั่วไปตัวนี้ก็ตั้งเป็นค่ากลางทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ
อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ให้มาเหมือนรุ่นพี่ใหญ่ๆเลยก็คือตัว Aspect Marker นะครับเป็นกรอบไกด์นะครับในการถ่ายแล้วก็เอาไป ลงแพลตฟอร์มต่างๆครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีทั้งเป็นแบบ1:1 มีทั้งเป็นแบบ5:4 4:5 4:3 3:2 รวมไปถึงเป็นแบบ9:16 ก็มี guideline มาให้เราเลือกใช้คล้ายๆเป็น safe zone นะครับเวลาเราถ่ายเนี่ยก็จะได้ไม่หลุดกรอบหรือตกจอไปมากนะครับนอกจากนี้นะครับ Canon PowerShot V10 เนี่ยสามารถทำ live stream ได้ด้วยนะครับทำเป็น Clean HDMI นะครับไลฟ์ด้วยสายเส้นเดียวเลยก็คือผ่านพอร์ต HDMI แล้วก็ยังทำเป็นเว็บแคมได้ด้วยนะครับ เป็น UVC UAC คือปล่อยทั้งภาพและเสียงออกมาเลยนะครับ ขนาดเนี่ยคือ 1920 1080 Full HD นะครับ แล้วก็ให้มาเป็น 30 เฟรมนะครับ ถือว่ามาตรฐานสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ต่อเป็นเว็บแคมออกมาแบบนี้ผ่านสาย USB เส้นเดียว อันนี้ก็คือมีคอมพิวเตอร์ 1 ตัวออกไปข้างนอกเนี่ยก็สามารถทำไลฟ์ได้ง่ายๆ เรียกว่ามี Canon PowerShot 1 ตัว แล้วก็มีสาย USB Type C ต่อออกจากตัว Canon นี้เลย แล้วก็เข้าคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถทำ live stream ผ่าน Canon PowerShot ที่ทำเป็นเว็บแคมนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าสะดวกมากๆ แล้วก็ ให้มาแบบ เต็มเลยนะครับ คือเป็น Full HD 30p เอาแค่นี้พอละนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันในการ live stream ของ Canon PowerShot V10 ครับ คือตัวมันเองเนี่ยสามารถทำไลฟ์ออกไปได้ด้วยผ่าน Canon Camera Connect นะครับในแอปของสมาร์ทโฟน เรียกว่าเชื่อมต่อกันแล้วก็กด live stream ขึ้นไลฟ์ได้เลยนะครับ ผมทดลองละไลฟ์ใน Facebook เนี่ยก็ดูสดจะมีแบบจืดๆนิดนึงนะครับ แต่พอเรา stop แล้วก็ ออฟไลน์ลงแล้วเนี่ยภาพก็จะมาเป็น Full HD นะครับ เป็นแบบ 1080 แล้วก็ 30 เฟรม ก็ถือว่า เราสามารถไลฟ์เล่นๆอะไรเงี้ยได้เลยแบบ ผ่านอันนี้เลยนะครับ ใช้ Wi-Fi ผ่านในบ้านเนี่ยก็ง่ายเลย
สำหรับในคลิปนี้ครับที่มารีวิว Canon PowerShot V10 ตัวนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุฬา100 ปีนะครับ ก็อยู่แถวบรรทัดทองสามย่านครับออกกำลังกายนะครับเป็นศูนย์ออกกำลังกาย แล้วก็มีรีวิวถ่ายรูปเพียบเลยนะครับ วันนี้ก็มากับเขาบ้างนะครับ ก็ ถือระยะ 1 แขนนะครับไปคือเขียนไว้ว่า 6.6 มิลลิเมตรแต่เทียบระยะ full frame ก็คือ 19 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนภาพนิ่งเนี่ยจะได้ระยะเพิ่มมาอีกคือ 18 มิลลิเมตรแต่แนะนำว่าให้ถ่ายวิดีโอจะสนุกกว่านะครับ ถ้าภาพนิ่งใช้สมาร์ทโฟนนะก็คิดว่ากำลังดีนะครับ
มาสรุปนะครับเกี่ยวกับ Canon PowerShot V10 นะครับเรื่องแรกเลยคือความคุ้มค่านะครับกับค่าตัวที่เปิดราคามา 15,990 บาท ถือว่าโอเคนะครับตอนแรกคิดว่าน่าจะสูงไปถึง 18,000 19,000 นะครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ยใช้แทนสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับแล้วก็เป็นกล้องตัวที่ 2สำหรับคนทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าท่องเที่ยวนะครับชาว vlogger น่าจะมีติดไว้นะครับเพราะว่ามันใช้งานง่ายๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเนี่ยมันไม่มี ฝาปิดหน้าเลนส์นะครับ ก็สงสัยตอนแรกว่าทำไมถึงไม่มีฝาปิดนะครับเพราะว่ามันต้องแบบเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแต่พอเอาไปลองใช้แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นเลยนะครับคือมันเช็ดง่ายมากเอาเสื้ออะไรเช็ดเนี่ยเช็ดออกเลยนะครับแล้วก็ รุ่นต่อๆไปคงต้องเคลือบ coating เลนส์ให้ดีกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีรอยอะไรนะครับก็หาพวกซอง พวกนี้นะครับก็ใส่แล้วก็เปิดแล้วก็กดถ่ายได้เลยนะครับเพราะว่ามันเปิดเร็วมากนะครับ ทันใจแล้วก็เอาในระดับหนึ่งนะครับมีตัว V10 นี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องคิดมากนะเรียกว่าอย่าคิดมากเกี่ยวกับราคาที่ให้มาคุ้มค่านะครับ 15,990 บาทเนี่ยถือว่า เหมาะมากใส่กระเป๋าติดตัวได้เลยนะครับแต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณานะครับมี จำนวนหนึ่งเลยนะครับจำนวนหนึ่งเลยก็คือ น่าจะหลีกเลี่ยงนะครับในการถ่ายที่แสงน้อยมากๆนะครับเพราะว่าตัว V10 เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วนะครับเป็นกล้อง compact นั่นเองเนี่ยนี่คือกล้อง compact นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยู่มืดๆเนี่ยก็อาจจะไม่แนะนำนะครับ gain noise มันก็จะขึ้นเยอะกว่าปกตินะครับก็หลีกเลี่ยงในการถ่ายที่แสงน้อย แล้วก็ตัวเครื่องครับเมื่อใช้เป็นนานๆเนี่ยจะมีความร้อนนะครับแล้วก็จะมีตัวขึ้นเตือนว่า heat นะครับเป็นเลเวล10เลเวลนะครับก็ ดูด้วยนะครับว่าเราตากแดดหรือว่าเราถ่ายนานๆนะครับหรือแม้กระทั่งถ่าย 4K เนี่ยมันก็จะมีความร้อนขึ้นเตือนนะครับตรงนี้ขึ้นเตือนมันแค่เตือนนะครับมันต้องขึ้นถึง 10 ก่อนซึ่งมันจะร้อนมากๆนะครับทั้งหมดเนี้ยให้ระวังในการถ่ายความร้อนถ้าเกิดว่ามันเริ่มร้อน เราไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็มันสลายความร้อนได้เร็วกว่ากล้องพี่ๆนะครับตัวนี้ถือว่าสลายมันจะเย็นเร็วขึ้นนะพูดง่ายๆนะครับมีความร้อนนะครับตอนนี้ต้องระวังให้ดี มีอะไรอีก เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบ built-in นะครับก็ไม่ต้องห่วงสามารถไปเปลี่ยนจากทาง Canon ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เหมือนที่บอกไปนะครับมี USB Type C มี power bank ชาร์จ ระหว่างเดินทางก็สามารถใช้งานต่อทั้งวันได้เช่นเดียวกันนะครับ ในระบบ Live Stream นะครับ Camera Connect เนี่ยอาจจะยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ ที่ไลฟ์จากตัวมันเองก็เดี๋ยวรอรุ่นต่อๆไปนะครับว่าหรือว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับให้มันเสถียรแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ ถ้าไม่ได้คิดมากอะไรอยู่ ในห้องประชุมในบ้านหรือมี Wi-Fi ที่แรงๆเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ ตัว Canon PowerShot V10 นะครับ ตัวนี้ ระวังนะครับ มันไม่ใช่ Action Cam แล้วก็ไม่สามารถไปเทียบกับ Action Cam ได้เลยนะครับ มันเป็น Compact แบบนี้นะครับ คือมันไม่สามารถกันละอองน้ำละอองฝุ่นนะครับ แล้วก็ไม่มีฝาปิดนะครับ สังเกตว่าพอร์ตต่างๆเนี่ยไม่มีฝาปิดเพื่อให้ง่ายในการเชื่อมต่อใช้ ไม่ว่าจะเป็น USB Type C คือเสียบเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นพอร์ตไมค์หรือว่าพอร์ต HDMI คือเสียบเลยนะครับ มันเลยไม่สามารถป้องกันละอองน้ำละอองฝุ่นได้เหมือนตัว Action Cam หรืออื่นใดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเจอฝุ่นเจอน้ำเจอฝนก็หลีกเลี่ยงนะครับ และที่สำคัญครับ มันมีพอร์ตไมค์นะครับ มีพอร์ตไมค์แต่ตัวมันเองเนี่ยไม่มี hot shoe หรือว่า ไม่มี อุปกรณ์ยึดติดจับอะไร เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการติด wireless นะครับ จะต้องยึดเกาะติดจับอะไรกัน DIY กันเองเลยนะครับ หรือรอ third party นะครับทำเป็น rig นะครับ มาสวมใส่ก็จะมี hot shoe หรือว่า พวกยึดจับต่างๆมาให้นะครับ ตัวนี้ น่าจะออกมาแล้วก็คือของ Small Rig นะครับ ก็มันจะใหญ่ขึ้น อันนี้ก็อยากให้พิจารณาไว้นะครับว่า มีเรื่อง การยึดติดด้วยนะครับ ยึดจับแต่ให้แนะนำนะครับ ใช้เป็นแบบ auto ของเสียงได้เลยนะครับ แค่นั้นแหละเพียงพอแล้วนะครับ และทั้งหมดก็คือ Canon PowerShot V10 นะครับ ซึ่งผมลองใช้มา 2 อาทิตย์เนี่ยคือประทับใจมาก ๆ กับค่าตัว 15,990 บาท แล้วก็อยากจะทำคอนเทนต์เรื่อย ๆ นะครับ คนที่มีแล้วเนี่ยก็อยากจะทำคอนเทนต์เรื่อย ๆ หรือคนที่ยังไม่มีเนี่ย ถ้าเกิดมีติดตัวไว้อะคิดว่าน่าจะทำคอนเทนต์ได้สะดวกมากขึ้นกว่าการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ตรงนี้อยากให้พิจารณาไว้ Canon PowerShot V10 ครับ